ผมเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบพวกประเภทเครื่องราง มันมีความเก่าเก๊ยากแล้วก็คลาสสิก มีผ้ายัน ยันเมตตาสำหรับค้าขายดีเนี่ย อันนี้ไม่รู้อาจารย์นะครับไม่รู้อาจารย์ คลาสสิกดี ยังเลี่ยมกรอบสวยเลย สวยเลยครับ มาดูนี่ได้มาใหม่ได้มาใหม่ ผ้ายันเทวดายุคต้นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ ยันเทวดายุคต้นหลวงปู่ทิม มีหลายแบบนะครับยันเทวดามีหลายแบบแต่อันนี้เขาเรียกว่ายุคต้น งามคลาสสิกคลาสสิกพร้อมเลี่ยม <laughs> ใส่กรอบมาใส่กรอบมา แล้วก็นี่ ผ้ายันแบบจานดินสอ นี่คลาสสิก อันนี้จานดินสอ ผ้ายันก็คงเปรียบเสมือนมันตะกรุดนะครับมันตะกรุด เห็นไหมคลาสสิกไหมคลาสสิกไหม อันนี้น่าใส่ กรอบแขวนจังเลย ใส่กรอบแขวนบูชา นี่เก่ากึกเก่ากึก โอ้ยอย่างนี้24กว่าอยู่เลยครับ24กว่า จานดินสอเก่า พวกผ้ายันเนี่ยต้องดูผ้าด้วยนะครับต้องดูผ้าด้วย ดูผ้าด้วยว่ามันเก่าเก่าผสมกับรอยจานไหม เดี๋ยวพวกนี้เกยากครับนี่แล้วก็นี่ หนังสอ ไม่รู้ยันอะไรเนาะอย่างเงี้ย <laughs> หนังสอ มาชมกันว่าได้พระอะไรมั่ง วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยเพราะว่า สุขภาพไม่ดี ปีนี้เป็นปีสุขภาพไม่ดี นี่ นาคปกกุวัดอะไรนะ กุวัดอะไรอ่างทองกุวัดสุวรรณเนื้อตะกั่วสีแดง เห็นไหมเห็นไหมเนื้อจัดๆเลย เนื้อตะกั่วสีแดง นี่สภาพเขาใช้มาเนาะ สภาพเขาใช้มา อย่างกุวัดทองแท่งนี่เขาไม่ได้ใช้ ถ้าใช้มาก็จะนุ่มเหมือนกันนี่แหละ เพราะพวกนี้เป็นตะกั่ว กุวัดทองแท่ง ซุ้มกอซุ้มกอ เน้นโบราณโบราณหน่อย <laughs> อันนี้ลูกสะกดเนื้อชินเงิน กุวัดพระแก้ว วัดพระแก้วก็จะเจอตะกรุด เจอลูกอม ลูกอมจะไม่มีรูเนาะถ้าเป็นลูกสะกดจะมีรูเนี่ย มีรูร้อยเชือก กุวัดพระแก้ว เนื้อชินเงิน โคตรจัดเลยนี่ผมทำเองเนี่ย ผมจะมาร้อยของเล่นๆไป รอเจ้าของตัวจริงอยู่ ลูกสะกดโบราณอายุอย่างน้อยก็หลายร้อยปีครับ หลายร้อยปี เนื้อชินเงินกุวัดพระแก้ว ผมเพิ่งแคะดินออกเนี่ย แคะดินออกเนี่ย ดินเกาะเต็มเลย วันนี้มาแค่สั้นๆ มาแค่สั้นๆครับ นี่ ผ้ายันต์ค้าขายดี ผ้ายันต์เทวดาให้เทวดาปกปักรักษา นะครับ